Baby ครับมาเจอผมอีกแล้วนะครับที่เก่าเวลาเดิมวันนี้นะครับมาทำเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยช่วงนี้ฤดูลำไยครับต้องจัดสักหน่อยใช้ช้อนแกงครับ
ช่วง หน่อย
baby แคะเม็ดออกแบบนี้เลยแต่เนื้อฉ่ำๆมาใช้นะครับแล้วเราก็จะล้างข้าวเหนียวครับผมแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเลยทุกคนครับเดี๋ยวผมทิ้งสัดส่วนไว้ให้นะครับในแคปชั่นหรือคอมเมนต์ครับผมต้มสัก10
เอาแต่
นาทีนะครับข้าวก็จะบานออกแบบนี้เลยครับค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไปอย่าเพิ่งใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะน้ำตาลทรายจะรัดตัวข้าวและข้าวจะไม่สุกดีครับผมและก็ต้มต่อไปครับโดยรวมเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะสุกดีแล้วครับสามารถใส่เกลือป่นได้สักเล็กน้อยนะครับในเมนูของหวานนอกจากลำไยแล้วผมขอใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนสักหน่อยและมาทำน้ำกะทิราดกันครับใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมครับและผมเนี่ยจะนำแป้งข้าวโพดผสมกับกะทิลงไปเพื่อให้ข้นแต่งรสให้เค็มด้วยเกลือชมพูครับนำลำไยอบอวบ juicy juicy ลงไปได้เลยนะครับตามด้วยเนื้อมะพร้าวปิดเตาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโคเรโคเรนิดหน่อยนะครับแต่อย่าให้เนื้อลำไยเนี่ยแตกนะยิ่งใช้ลำไยสดทำนะครับยิ่งหอมแล้วก็สดชื่นมากเลยครับลองไปทำกันดูนะครับ baby enjoy นะครับผม